เชลเตอร์วู ขอเนื้อตึงๆ
ป่าหลบภัยที่หลบอะไรไม่ได้เลย แต่ด่านนี้มันเพิ่มจุกเด็กมานะพี่ไอ้ตรงเต็นท์อะ
เพิ่มจุกเด็ก
เฮ้ยวิ Trapper
แถบ
แล้วมึง
เอาแล้ว
งั้นเหรอ
จะตกใจอะไรขนาดนั้น
Trapper Trapper กูยืนตรงนี้เนียนป่าวะไอ้เบนถ้าเกิดถ้าเกิดกูยืน
กลัวเหรอ เนียน
ไม่เนียนนะไอ้เหี้ยถือกล่องพยาบาลด้วย
ไม่เนียนตั้งแต่ชุดมึงแล้วไอสัตว์
เนี่ยตรงเนี้ยจุกเด็กไอ้เบน
เฮ้ยเจอคุก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปิดตรงนี้มันเปิดตรงนี้แล้วว่ะตอนกูเล่นทำไมมันยังปิดอยู่วะ
กูโดนไปแล้ว ใช่ตอนกูเล่นก็ปิดตอนปั่นตรงกลางเจ
เจอกูนะ
โอ้โห อันนี้เป็นฐานอันนี้เป็นด่านใหม่นะครับที่เขา
เอาป่ะเอา
renovate ใหม่
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอเหรอ เพื่อนมีสี่บูน
แข็งเจ
ไอ้เหี้ยเบนซ์มันวางแถบต่อหน้าเลย
เขาเกิดสายกลางอ่ะ
ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตรงประตูอ่ะตรงประตูทางเข้าที่มันมาห้องม่วงอ่ะ
มีรูนด้วยอยู่กับกู
ไอ้รุนตรงมึงเลยมึงวนไหมแกเบนซ์
เออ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 ยัดไม้เดี๋ยวกูฉีกออกให้ ไม่โดน
killer มันแบบพยายามละลายไม้ว่ะ เดี๋ยวไปพังบุญให้ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ อ่าฟาร์มฟาร์มหินไปหนึ่งดอก ไอ้เบนฉีกได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวฉีกให้ครับนึง
โอเคกูรอกูรอกูรอพังบุญเอ้ยกูรอพังโทเทมไฟ
มันทำอะไรอ่ะบอทปะเนี่ย
เฮ้ยเบนว่าเขาเป็นบอทแล้วล่าสุด เรียบร้อยเสียงดังเอือก ทืบไม้
กูเล่าให้
กูกำลังพังโทเทม
ใช่ผม ขวาล่าง
ปั่นแบบสปอตไลท์ส่อง
แล้วเมื่อกี้วางแถบตรงไหนวะเจ
ไอ้ตรงทางเข้าห้องม่วงเลย
อ๋อกูเห็นแล้ว ว่าอย่างนี้แหละวะ อุ้ยเฮียแถบเจ็บ
ไอ้เหี้ยปวดเจ็บไอ้ซ่า
มาหากูปะน่ะ
ไป
ไม่รู้อะกูพังแถบให้ละ แอดออนแดงคู่ปะเนี่ยกูว่า
วาง
น่าจะ
วางแถบหน้าต่างบ้านฟ้า
แดงคู่กู้พิภพ ผมปั่นตรงกลางแมปเลย ตรงห้องทำงานของไอ้ตัวใหม่
อยู่กับผมขวาล่าง
บ๊ายบายครับน้องหมิว
กดบ้านฟ้าให้
โทเทมมีผลยังไงล่ะครับไอ้โทเทมเมื่อกี้ที่ผมพังไปก็คือถ้าเกิดเราไม่ซ่อมเครื่องปุ๊บเครื่องมันจะลดเรื่อยๆโดยที่ killer ไม่ต้องกระทืบครับ
ไปหามึงไอ้ตีบ้านฟ้า
ปั่นกลาง map อยู่ แฮ่มีเหลียวมึงมีเหลียวเบิงเฮ้ยมี Save the Best นะ
เพื่อล้ม
เส้นเลือดไปจัดจัด
ไม่มี
มีเหรอพี่
เพื่อล้ม
ไม่มี
หรือผมคิดไปเอง สวย พี่เอกสายไฟคมคลม ที่ชาร์จมันชาร์จช้าครับแล้วผมก็มองว่าแบตไม่ค่อยคงที่มาก
กลางเอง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 
โอ้โห add-on แดงคู่กูพิภพ
เดี๋ยวไล่ปลดให้เดี๋ยวไล่ปลดให้เดี๋ยวไล่ปลดให้
ไอ้เบนซ์มึงไปเหยียบดิกูอยากปลดเอาแต้ม
เพื่อ
เอ้าปลดเอาแต้มไง
ยังไม่กลางเดียวเนี้ย
มีอีกไหมมีอีกไหม
บ้านฟ้ากลาง
ที่บ้านจะมีอีก
มีมี
ไปบ้านฟ้า
ไหมเอาเลยเบนซ์
ไปเลยไปเลยมันไปนู่นเลย
เอ้ยไปเลยอะไรไปเลยอะไร killer ไม่ได้ดอก
อยู่กับผมอยู่กับผม
อุ้ยเจ็บหมด บูนสี่อันว่ะตึงโพดเพื่อน
<laughs>
<laughs> ไอ้นี่คอนเทนต์จัด
ไม่ใช่ไม่มีบูนสี่อันแล้วมันมี perk อื่นด้วยนะไอสัตว์
ลากมาแถวบูนนะลากมาแถวบูนอยู่ตรงไหนกันอะ
สรุปมีทั้งบูนสี่อันแล้วก็มี leader มีพูเดเซล
เออมีทุก perk
มาจากทางไหนวะมองไม่เห็น
ได้ข่าวว่าจานเจชอบเล่นนะเข้าห้องวีจริงไหมพี่เบนซ์จริงป่าวะเจ
กูจำไม่ได้วะ ไม่เคยนะ เท่าที่กูจำความได้อะ
เจอเพื่อน
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
มันไม่มีคนทำแบบนั้นแน่นอนข้างหลังข้างหลัง แต่จำได้ตอนนั้นแมตช์นั้นเนี่ยที่เขาบอกว่ากูเฝ้าแต่จริงๆเซอร์มันวิ่งมาหากูเองนะเว้ย กูไม่ได้เฝ้าเลยแบบอยู่ดีมันวิ่งมามอบกูเองอ่ะกูก็เลยแบบเอ้ย
ไปบ้านฟ้าเพื่อนเล่นไปแล้ว
ก็เลยจัดให้หน่อย
อุ้ยเชี่ยกำลังจะปลดเลยสัตว์ เฮ้ย
ปั่นไฟอยู่ตึงๆ รอไปผ่านไปสักปีสองปีก่อนครับเผื่อที่ไทยมีที่ชาร์จ
ไล่กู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 
ที่เขาบอกว่าเป็น supercharge ใช่ไหมครับ ที่ชาร์จไวๆ
เป็นเมนบ้านใหญ่
งั้นผมรอไปก่อนผมยังไม่รีบหรอกเทสลา เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้จ่ายภาษีก่อน
ยัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเดินไวแล้วไอ้ตี
นี่แข่งเล่นปกติอันนี้เล่นปกติครับ
ไม่ได้เหี้ย
คือผมสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวไม่จานยาวๆครับ
ใต้ดินระวังใต้ดิน บล็อกหลุดใต้ดินบล็อกหลุดเพื่อน
บอกไม่ได้
ตรงไหนวะไอ้เบนบ้านใหญ่บ้านเล็ก
ทันปะทันปะ
เพื่อน บล็อกดิเพื่อน สวย
ทันไหม
บ้านใหญ่บ้านเล็ก
ตีรอบเมื่อกี้ยังไม่ได้ปลดนะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไอ้เบนเล่นล็อกไม่ได้
กูออกก่อน
รอบเมื่อกี้ยังไม่ได้ปลดนะไอ้รอบที่จะพับไม้อะ
กูออกไปแล้วกูออกไปแล้ว
กูไปปั่นต่อนะ
เออ
ปราบโปหน่อยครับโอ้โหปราบยังไงวะ ถ้ามึงเจอผีแบบไอ้ตัวเมื่อวานอะปราบยังไงอะถามหน่อย จานแพ้เหรอครับแพ้ครับผม มีแพ้มีชนะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน
เล่นไหน
ขวาบน อุ้ยกดบอกแต่ไม่ออก มันเดินยัดทุกแผ่นเลยวะ
แต่โอ้โหเออมันยัด
สไตล์คนกล้าเล่นเหรอ
ไอ้เฮียมันเล่นแบบจานเจเลย
เอ้าไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าคนคนกล้าได้กล้าเสีย
เอ้ยลงใต้ดินบล็อกบล็อกหลุดนะเนี่ยเพื่อน
มึงจะเอา basement จริงเหรอ ฮะ จะ basement จริงเหรอ
มันจะลงใต้ดินไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอ้ยบล็อกหลุดนะเนี่ยอ่าเรียบร้อย
ปล่อยวางไง กูปั่นเสร็จแล้วนะ
ไปล่างไปเล่นขวาให้
ไอ้เฮียโลภมากซะงั้นไอ้สัตว์
มันจะตั้งค่ายกลว่ะ มันไปดูคลิปช่องใครมาตั้งค่ายกลแบบนี้ ไอ้เบนซ์กูมา
แต่กู คิวกูเก้าเก้าเดี๋ยวกูกดแท็บนี้ก่อน
จัดไป ขอเข้มๆครับจานได้ครับ เข้มๆยิ่งกว่าเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่
ไอ้เครื่องเจอเพื่อน
บีเอ็มจานเท่าไหร่เท่านี้ครับผมเท่านี้เลย
พอ เจ๊ไอสัตว์
สัตว์กูจะปล่อยมือแล้วว่ะ
เพื่ออะไรวะเนี่ยกูเหลือจะเชื่อแต่จานเจว่ะทุกคนดูดิ
กูจะปล่อยมือแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยกูจะปล่อยมือแล้วว่ะ กูแหลกกูแหลกเบน
กูบอก กูบอกว่าพอตั้งแต่ก่อนนี่แหละมันก็ยังจะหิวอยู่
เอ้ยไอ้เหี้ยแท็บ
นี่ไง
ไอ้เบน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 
นี่ไง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไอ้เหี้ยมันมีแท็บตรงนี้ด้วยเหรอ
<laughs>
เอากูหลุดกูหลุดกูทำบุญมาเยอะโทษที กูจู๊แบบสไตล์คนตีนเปล่า วาย ทู เค
ไอ้ยันเจอะ
จู๊แบบสไตล์คน วาย ทู เค ไอ้เชี่ยง้างใส่ไม้ของจริงไอ้หมอเนี่ย ง้างใส่ไม้มาแต่บ้านยายพร
ทำไมเพื่อนมันปั่นครึ่งสุดท้ายไม่เสร็จสักทีวะ
มันมันไปป่วนเมื่อกี้มันปั่นอยู่ขวาบนอะ
ไหนวะ
แล้วจันเจบนพังไง
เจนะเจ
เออ
มึงพร้อมรับโนวันไหม
พร้อมแล้ว
เอาไป
จัดมาไอ้เบนจัดมา เดี๋ยวกูล่อมันเอง killer ตัวเนี้ย
นี่ทำเสียงใครกะพี่เบย์เหรอ
ทำเสียงจัดจริงไง
ใช่
เอ้ย ชื่อไม้ไปหนุ่ม ไม่ไหวก็ชื่อไม้ไปก่อนนะ
ไม่อะไรวะน่ะ
กูจุกอยู่กับมึงเนอะ
จานเจมันกล้าแกล้งสาวๆอยู่แล้วครับเมื่อวานอ่ะเพราะว่ามันได้เงิน
ไม่แกล้งครับเล่นจริงจังครับ
มันได้ มันได้เงินมันก็ต้อง
จริงจังเกมมิ่งครับ
นั่นแหละครับ
จะเจวนพังไง แล้วจะเจตัวเยอะไปแล้วไง
ตายยาก
เปิดแล้ว
ยัด
เอ้ยอย่าทุกแผ่นแล้วบอกเพื่อนกัน แล้วผมคอมโบไง Let's get it อย่าคิดว่าผมจะวนเหมือน SoHo
ยังไงวะน่ะออกได้ปะน่ะเจ
ลูกท่าหมาเยี่ยว
กูอยู่ตรงไหนอะ
กูเล่นให้แท็ปเปอร์ตัวน่ะ
บนกลางบนกลาง
ประตูอยู่ขวาล่าง
โอ้ยเย็ดแม่บาลัด เอา
ยุกไปเปิดกรอบอ่ะโทษทีว่ะหนุ่ม
กูออกนะเจอกัน
เอ้ยเบนซ์ ลูกท่าหมาเยี่ยวนี่เป็นไงจุ๊บท่าหมาเยี่ยวเข้าไปนี่งงไอ้นี่งง
กูออกนะเจ
เจอท่าจุ๊บเหม่งข
กูออกแล้วนะ
แต่เจนั่นอยู่ขวาบนอะ
ยิงขากูเข้าไป ไอ้เบนซ์แป๊บนึงดิ
ประตูอยู่ซ้ายกลางกับซ้ายซ้ายกลางกับขวาล่างซ้ายกลางยังไม่ได้เปิดกำลังจะเปิดซ้ายกลาง
ไอ้ที่กูใช้ท่าจุ๊บเหม่งขยิงขา
มึงทำอะไรวะนายเจ
เฟกไปก่อนหนึ่งทีเพื่อนเฟกไปก่อนหนึ่งทีเพื่อนเฟกไปก่อนหนึ่งทีเพื่อนจุ๊บเหม่งขยิงแมวโอ้ยเอ้ย
คานเอาไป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 
เอกคมๆเลย คาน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 พี่คานคานเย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 
พอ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 
เฮ้ยมีปูนลูกเองมีบูนลูกเองมีบูนลูกเองตรงนี้มีบูนลูกเอง สวยพี่เอก ผมไม่เคย
กูเปิดเลยนะ
ผมเอาเลยเบนซ์
มึงจะออกไหมเนี่ยเจมึงอยู่ไหนวะน่ะ
ซ้ายจานเจกำลังวิ่งไปซ้าย
จานเจดูดุดๆนะเออ มึงอยู่ไหนวะทำไมกูไม่เห็นไอเจเลยวะ
นี่ไงกูกำลังตามวนมาเนี่ย
นั่นแหละวิ่งตรงไป
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเปิดเลยเจกูบล็อกให้
โอ้ยเบนซ์
เปิดเลยเปิดเลยกูบล็อกให้
เพื่อนมีขวด
จันเจจุกคิวแล้วพัง ไปแล้วครับ จานเจแบกจัดใช่ครับน้องเมธาวัฒน์ ใช่ครับน้องนนท์ เรื่องอะไรอ่ะได้ quest ใหม่ผมปลดล็อก achievement เอาชีวิตรอดจากด่านใหม่ได้ โอ้โห แล้วแต้มผมแบบ moon อะ to the moon อะ